ตอนนี้มาถึงตอนกล่อม
อย่างนั้น
ครับแต่การกล่อมของหมอนัทนี่มีสองอย่าง
มีสองอย่าง
ครับ
มียังไงเล่า
มีแบบใหม่กับแบบเก่า
อ๋อแล้วสมัยเก่าเขากล่อมยังไงเล่า
สมัยเก่าจะกล่อมอย่างนี้ ใครแม่กา ฟัก แม่กา
แต่ก็เบาเสียงหวาน
ก็หลงรัก นึกว่าลูก ฟุตบอล
เดี๋ยว แหม กำลังฟังเพลินๆเลย มันไปเลยลูกฟุตบอลไปได้ยังไงเล่า
อ๋ออ๋อให้ให้รางวัลกระเป๋าจักร้อยไหวไหมนะ ไม่ชอบใจจังเลย
แหมร้องดีใช่ด้วยสิเนาะ
อืม ถ้าแบงค์ร้อยหยิบไม่ทันแบงค์พันก็ได้พอเว้ย
อ๋ออันนี้สมัยเก่ากล่อมอย่างนี้
อันนี้สมัยเก่า ต้องกล่อมแบบนี้โอละชาโอละเฮ
อือฮะ
ให้ลูกนอน
อย่างนั้น
แต่ถ้าเป็นนาคยุคไอทียุค ไอโฟน สี่บวก ไอโฟน ห้า ไอโฟน หกกำลังมาแก
อือฮะ
อืม มันต้องกล่อมแบบทันสมัยใช่ไหมนะ
แต่กล่อมกล่อมอย่างเมื่อกี้ไม่หลับ
ถ้า เพราะว่าไม่หลับแบกเปหนีเลย
แล้วกล่อมยังไงแล้วสมัยใหม่กล่อมยังไงแล้วถึงจะหลับเล่า
ฮัลโหลไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรนะคนลุกทุกที แม่จ๋า ยายหนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยนะเก่าอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เห็นจะคันสักที เป็นสาวได้แค่สองสามปี หูนี้
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
พอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์
อาจารย์นี่ยุขึ้นกันนะ
แหม
โอ้โห มันสุดยอดจริงๆนะ
แล้วไอ้ตรงร้องเมื่อกี้มันนึกเนื้อไม่ออกนี่ไง
นึกเนื้อไม่ออก
อ๋ออย่างนั้นแต่เราเป็นหมอทำขวัญมากล่อมอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันเลทชอชิง
เป็นหมอทำขวัญ ตายแล้วเด็กเด็กมันจะเคารพฉันไหมเนี่ย ลูกศิษย์ฉันมันจะเคารพฉันไหม
แล้ว เราต้องกล่อมแบบกลางๆอย่างนั้นอือฮึ
กล่อมแบบกลางๆใช่ไหมฮะ อืมนี่ผูกขี่หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ก็ดึก แล้วนอเจ้าหน้าของหมอทำไมไม่นอน หมอกรอมร้องกลอนนอนเถิดนางนอนนอนให้หลับ สบาย เจ้าอย่าว่าคิดกังวลยังรักหน้ามนไม่มีเสื่อมคลาย ได้แอบอุ่นกายสัญญาไม่นายไม่ทำร้ายเนื้อนวล นอนเสียเถิดนางนอน นากอย่าอ่อนอย่ากวน หมอไม่มีเป ยวนที่จะมาแกว่งไกว ตัวก็โต เท่ากันโอ้จอมขวัญเลยไม่กล่อมไปใหญ่ อย่าโศกอะไรขอเพียงขวัญใจเจ้าอย่าอาวรณ์ เอ หมอจะเอาสายใยใจมาสานเปรให้กล่อมขวัญใจเจ้านอน สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองขวัญอ่อนให้เจ้านอนฝัน ดี หมอจะเอาสายใยใจมาสานไปให้กล่อมขวัญใจเจ้านอน สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองขวัญอ่อนให้เจ้านอนฝันดี นอนนอน นอนนุนตักแม่นอน นอนนอนนอนนากนอนจะกล่อมให้นอน ฉิมพลีที่มานาสุดสว่างนากากี เวนไตรให้ยินดีปรีดาแนบแถบงามสม สองสุขสองสว่างแสงสมสารสองสุขสมสองสติสองชิดชมสองพิรมสมฤดี นกแนบนวลนางอนกลางท้องกอนโบกากีชื่นชีวันควันทีวีแนบถึงปรีหลับไม่ลง สถานทานไกรราชพิษสวัสดประหลาดลงพระสุเรนโคอยเอ็นลงทอดยอดตรงหิมพานต์ นาทีสีทันดรเริงสาครประชอบน้ำสะเทือนถึงบาดาลแผ่พังพานเข้าทำไป ราหูจับจันทราสู้ฤทธิ์ราหูไม่ไหวราหูอมศพพระไทยไม่ยอมให้พระจันทร์จร
วันนี้มีโอกาสบรรยาสมามีจัดแจงแต่งพิธีให้นาคีได้บรรพชา เรียกของกองระดา เรียกมาของไว้ฮา ดนตรีปีชาเสียงเฮฮาลานกรองยาว งานลั่นไปทั่วทั้งในครัวพวกสาวจัดแจงอาหารข้าวผักกับข้าวกันวุ่นวายแถมสีอันพิจิตรช่างผลิตต่างก็ไป เชิงตังสารพัดพันไรใส่ผ้าร้อยแหวนทอง ทั้งตามมาระปัดกับเพียงรักอยู่ทุกทองหมวกเหล็กและหมวกรองใส่ผ้าทองมาเรียงกัน หมอโทมาทั้งเสื้อผ้าวางไว้เพื่อพอนางนอนหลับนอนพักผ่อนพานเมื่อตะวันอยากย้อน พยา ใบสีมีห้าพันเปลี่ยนกันเป็นสอง เพราะแม่เราปริศนาพ่อนางยาจงเข้าใจ วันเทียนทำให้ข้าวเร่งมาวางอยู่เต็มทูเจ็ดใบ สำหรับเทียนเทียนใช้พ่อจะได้เป็นมงคล ได้เลิกเปิดไปสีโหรานีก็มาพ้นดับเพียงเพลินเป่าก็โลดนางนามนรักเทียนใจ ยอดเอ้ยยอดรักผู้พี่พักของผู้ให้หลับนอนพักผ่อนพานเมื่อตะวันจากโกลพยอ
ไม่หลับหรือไม่หลับยังไม่รู้เลย
นอนไปเถิดนะนอน นอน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 แม่จะกล่อมให้นอน
สมมติว่านาคหลับแล้ว
หลับแล้ว
อืม
ออกนั่งหัวโดด
เอางั้นเหรอ
เออ
เอาเอาจังหวะรำวงให้สักเพลงแล้วกันอาจารย์มิ่งขวัญ
เออ
อืม
นั่นนะสิ ฮะ อยู่ไหน กันนักแหวนนา ที่รักยังไม่โผล่หน้ามา แก ใจหวังใจเธอหน้า ไม่มีแววตามองมาด่วนหัวใจ อยู่ไหนกันนักแหวนนา ที่รักไม่มาหน้ามาไหน เขาเรียกดีเขามีงานใหญ่ โดยหน้ามาไหนปล่อยให้เฝ้าเฝ้ารอ หรือว่า เวลาไม่ว่างเรื่องเต็มมาเรื่องทำไม่พอจะหอกของวัน วันเราจะมาแต่วัน รวมด้วยช่วยกันปลูกมะพร้าวเข้าครัว อยู่ไหน กันนักแลนา ที่รักยังไม่อยากโผล่ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแย่งไปทิ้งตัวอยู่ที่ครัวลิ้นตา
สนามนาคอยู่ไหน เอาสายเปลมาให้นาคซะโดยด่วนเลย
นะสินาคมีแฟนยังไม่รู้ อยู่ไหนกันนักแฟนนะ ที่รักยายไม่โผล่หน้ามา แอบไม่หวังใจเจอหน้า ที่มีแก้วตามามาดวงดวงใจ อยู่ไหน กันนักแฟนนะ ที่รักไปมาหน้าป่าไหน เอาเรียกนี้เขามีงานใหญ่ เริ่มหน้าบ้านนางที่ปล่อยให้เงาเฝ้ารอ หรือว่า เวลาไม่ว่างเลือกมาเรื่องรักไม่พ้นหอกของวัน วันเช้า จะมาแต่วัน ร่วมด้วยช่วยกันเรื่องของเราเข้าครัว อยู่ไหน กันนักแฟนนะ ที่รักยังไม่อยากรู้ หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแย่งที่ตัวอยู่ที่ครัวรีบบอก
เดี๋ยวไปดูว่าใครเต้นสวยไปดูใน YouTube นะอีกสองวัน จะอัพโหลดนะของณอยุธยานะฮะ
ที่จะบอก